ไปตรงไปตรงไป แมน
โอ้ย ยิงไม่ได้อ่ะ What is that? ได้เลยอ่ะย่า
ไปเล่นอะไรอ่ะไป
ไม่อยากเล่นนู่นอ่ะ
ไปเลยเดินไปเลย
ไปพาไปเร็ว
เออชิงช้าดีกว่าไป การนั่งชิงช้ากับน้องไหม
ไม่กลัวความสูง
หนูไม่กลัว
จะไปเล่นบ้านลมเหรอ
อะไรได้อะไรมาวันนี้ได้อะไรมา ได้อะไรมาชูดิ
ไปเบดบอลครับ ยายสีจะ
เล่น
วิอันนั้นต้นตีนแรง
เราพ่อจะทำหน้าไว้นะ มองไม่มอง
เสียงดัง
เด็กหงสัมภาษณ์หน่อย
อะไร
ขอสัมภาษณ์
อันนี้เรามาเดินเรามาเดินไหนเนี่ย
ตลาด
ตลาดอะไร
ทับไพวัน
อนุสาวรีย์
ตลาด ครับ
อนุสาวรีย์
ตลาดตลาดอาโอ๊ตนะไม่ขี้เกียจมากเลยนะครับด่าเด็กก็เป็นนะครับ ไอไฮฮะ
อีเจอเฮ้ย
ไฮไฮฮะ